ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์นะครับดวงนะครับผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎนะครับ ประจำวันที่ 8 วันจันทร์ที่ 8 นะครับกันยายนไปจนถึงวันที่ 14 กันยายนนะครับ เน้นเฉพาะเรื่องของความรักอย่างเดียวเลยนะครับนะเอาละนะครับตามความหมายทางโหราศาสตร์ก่อนนะครับ ดาวเจ้าเรือนคู่ของชาวราศีกรกฎนะฮะก็คือดาวพระเสาร์นะครับนะเหมือนเดิมนะครับนะวีคนี้ดาวพระเสาร์ก็ยังคงอยู่ในภพของมรณะเหมือนเดิมนะครับเราเรียกว่าปัตตนิเป็นมรณะ แต่เพิ่มเติมตรงที่ว่ามีดาวอาทิตย์ มีดาวพุธนะครับที่ส่งกระแสเข้ามานะครับ ก็เลยจะส่งผลนะครับในเรื่องของความรักเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะของความพึงพอใจนะครับ แล้วก็เป็นในลักษณะของเรื่องของ การเงินนะเพราะมันไปแสดงเรือนมะเร็งกันนะครับ เกี่ยวเรื่องของการเงินด้วยส่วนหนึ่ง นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับในเรื่องของเพื่อนฝูงหรือสังคมนะครับส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้นะครับความรักของชาวราศีนะครับกรกฎในช่วงนี้ที่มีปัญหานะพยายามอย่าติดเพื่อนมากนะครับนะเพื่อนไปไหนก็เฮไปไหนไม่มีเวลาให้ครอบครัวอันนี้คุณต้องระมัดระวังในช่วงของวีคนี้นะครับนะด้วยความที่ดาวเนี่ยเกิดอาการเล็งกันนะครับดาวพระอาทิตย์ดาวราหูเล็งกันมีดาวพระพุธนะครับแล้วก็เล็งดาวเสาร์เล็งดาวราหูอีลุงตุงนางไปหมดเลยนะครับส่งผลให้เรื่องของความรักนะครับของชาวนะครับราศีกรกฎเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องนี้พอสมควรนะครับแล้วเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรประมาณนี้คุยกันให้ชัดเจนนะครับนะว่ามันจะเป็นลักษณะประมาณไหนนะถ้าเราไม่มั่นใจเราก็อย่าไปรับปากนะครับว่าเราจะทำนู่นทำนี่อะไรให้เขานะครับก็คือพูดข้อเท็จจริงนะครับนะพูดไปเลยนะครับเรามีอะไรเราก็พูดไปอึดอัดใจอะไรยังไงก็พูดกันไปนะครับถ้ามันเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ได้นะครับเน้นในเรื่องของความเข้าใจกันนะครับในลักษณะต่างๆก็จะทำให้ความรักของเราโอเคสำหรับคนที่เป็นโสดอยู่นะครับด้วยความที่ดาวเสาร์เนี่ยนะครับท่าน ตกภพมรณะนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะมีความเศร้าโศกเสียใจหรือผิดหวังหรือไม่ได้ดั่งใจนะครับส่วนคนที่ยังคบกันได้ส่วนใหญ่จะเป็นคู่ที่อยู่ห่างไกลกันเช่นอยู่ต่างประเทศเช่นอยู่ต่างจังหวัดนะครับประมาณนี้ที่ยังพออยู่กันได้ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกันนะครับก็คือเป็นไปตามดาวอย่างนี้ถึงอยู่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ด้วยกันอะไรกัน ประมาณนี้นะมันจะมีปัญหานะครับแล้วเรื่องเพื่อนสำคัญนะครับแล้วก็เรื่องเงินสำคัญนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่องค์พ่ออยากจะแนะนำอย่างไรเกี่ยวเรื่องของความรักให้ชาวราศีกรกฎนะครับนะ โอเคใส่ใจกันฮะเราดูจากภาพนะครับนะองค์พระแม่อุมาเทวีนะครับ มององค์พ่อพระศิวะมหาเทพนะครับนะก็คือผู้หญิงเหมือนผู้หญิงจะใส่ใจผู้ชายมากกว่านะมองด้วยสายตานะอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นเรื่องของความอารมณ์ความรู้สึกอ่ะทีนี้เรามาดูดาวพุธกับดาวพระเสาร์เนี่ยเขาเรียกเป็นดาวคู่สมพล นะครับเป็นดาวร่วมมือนะครับนะทีนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นดาวร่วมมือทีนี้การที่เราจะทำอะไรก็สุดแท้แต่เนาะมันจะต้องมีจิตวิทยานะครับในการครองคู่มันต้องมีจิตวิทยาคือให้เราคือถ้าเกิดเขารับปากเราเกี่ยวเรื่องเงินนะแล้วเขาหาไม่ได้จริงๆนะครับอาจจะแบบจะยืมคุณพ่อคุณแม่หรือเพื่อนหรืออะไรเงี้ยแล้วมันไม่ได้คุณก็ให้กำลังใจอย่าไปต่อว่าอะไรก็ค่อยหาวิธีกันใหม่นะไม่ใช่แบบโหโขกสับดึงนู่นนี่นั่นมาเต็มอะไรอะไรประมาณนี้มันก็บั่นทอนจิตใจอันนั้นเราดูเจตนาด้วยนะครับการที่เราได้คู่สมพลคือการร่วมมือตราบใดที่เรายังร่วมมือเดี๋ยวมันจะมีทางออกแต่ตราบใดที่เราตั้งตัวเป็นศัตรูหรือทำให้มันมีปัญหาอันนี้มีปัญหาแน่ๆเลยนะครับต้องมีจิตวิทยาในการครองคู่นิดนึงนะครับเกี่ยวเรื่องของความรักนะครับแล้วก็ด้วยความที่นะครับ ดาวพระพุธเนี่ยนะครับท่านมาจากภพสหชะในราศีกันที่แปลว่าเพื่อนฝูงนะครับแล้วก็มาจากเรือนวินาศในราศีเมถุนเนี่ยโอเคก็ต้องระมัดระวังเรื่องเพื่อนฝูงเรื่องสังคมที่มาเสี่ยมที่มาพูดบั่นทอนกับกำลังใจพูดแบบลับหลังพูดอะไรแบบประมาณนี้ทำให้ครอบครัวเขาร้ามฉานให้ระมัดระวังเพื่อนประเภทนี้นะครับนะว่าเนี่ยแฟนเธอไม่ดีอย่างนั้นสู้แฟนฉันมีการเปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนประมาณนี้ก็พยายามอยู่ห่างๆนะครับอย่าไปยุ่งอะไรมากนะครับมันไม่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะครับคนที่เสี่ยมสอดเสียทำให้ครอบครัวเขาร้าวฉานก็อยู่ห่างๆด้วยความที่ดาวพุธอย่างที่ผมบอกไปมาจากภพสหชะแล้วก็มาจากภพวินาศนะครับเขาไม่ได้หวังดีที่จะทำให้เราโอเคหรอกนะครับทีนี้ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวจุลินคู่ครองเต็มๆเลยนะครับก็เท่ากับว่ามีเกณฑ์นะครับนะที่เพื่อนฝูง <laughs> จะเสี่ยมหรือจะทำให้เรามีปัญหาเรื่องความรักได้รวมทั้ง สังคมคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับที่จะด้อยค่าในเรื่องของความรักทำให้เรามีความรู้สึกว่า ไม่ไว้วางใจกันในลักษณะต่างๆควรที่จะตรวจสอบให้แน่ชัดนะครับว่าอะไรพยายามอย่าหูเบานะครับแล้วความรักของคุณเนี่ยจะดีขึ้นนะครับยังไงก็คนใกล้ตัวนะครับดีกว่าส่วนคนนอกก็ต้องดูนิสัยด้วยถ้าเกิดว่าคนนอกที่เป็นเพื่อนเราเขาเป็นคนถือศีลเขาเป็นคนเชื่อถือได้อันนี้เราเชื่อได้แต่ถ้าเกิดว่าโอ้โหชาวบ้านมีเรื่องอะไรรู้กันทั้งตำบลรู้กันทั้งจังหวัดอันนี้คุณก็อยู่ห่างๆนะดีกว่านะครับแล้วก็พยายามถามไถ่คุยกันด้วยความสนิทสนมเพื่อนฝูงนะครับนะเราดูจากรูปที่องค์แม่มองก็คือมันจะมีความห่วงใยมีความเมตตานะครับก็จะทำให้ความรักของชาวราศีกรกฎสามารถผ่านพ้นเรื่องยุ่งๆไปได้นั่นเองครับ